ซิลเวีย ไลเคน เด็กสาววัย 16 ปีที่ต้องพบเจอกับเหตุการณ์ที่เรียกว่านรกบนดิน เรื่องราวที่ผมจะเล่าต่อไปนี้เคยเกิดขึ้นจริง และได้ถูกนำมาสร้างเป็นภาพยนตร์ ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 26 ตุลาคม ปี ค.ศ. 1965 ตำรวจได้รับแจ้งจากชายวัยรุ่นลึกลับ ว่าพบศพในบ้านหลังหนึ่ง หลังจากนั้นตำรวจอินเดียนาพร้อมกับหน่วยชันสูตรก็เดินทางไปบ้านเลขที่ 3850 East New York Street เมื่อลงไปภายในห้องใต้ดินก็พบศพของหญิงสาว โดยสภาพของเธอเหมือนขาดน้ำและอาหารอย่างรุนแรง ตามร่างกายของเธอพบร่องรอยการทุบตีและมีบาดแผลเต็มไปหมด เนื้อหนังบางส่วนหลุดออกไป และมีรอยบนหน้าผากเขียนเป็นเลข 3 ขนาดใหญ่ และที่ทำให้ทุกคนตกตะลึงก็คืออักษรที่เขียนด้วยของแหลมบนหน้าท้องของเธอ I am a prostitute and proud of it ซึ่งนั่นแปลว่าฉันเป็นอีตัวและฉันภูมิใจกับมัน จากการสอบสวนพบว่าผู้ตายชื่อซิลเวีย ไลเคน เมื่อรู้ความจริงว่าเรื่องราวของซิลเวียก่อนที่เธอจะเสียชีวิตนั้นเป็นอย่างไร ก็เรียกได้ว่าเหมือนเธอตกอยู่ในนรก หรือตายทั้งเป็น ย้อนกลับไปในเดือนกรกฎาคมปี 1965 ซิลเวียหญิงสาวอายุ 16 ปี ถูกพ่อและแม่ของเธอ พาเธอกับเจนนี่น้องสาวของเธอ มาฝากให้นางเกอร์ทรูดดูแล เพราะทั้งสองต้องไปทำงานกับคณะละครคานิวาล ทำให้ต้องเดินทางไปยังเมืองต่างๆอยู่ตลอด โดยตกลงกับนางเกอร์ทรูดว่าจะส่งค่าเลี้ยงดูให้พวกเธออาทิตย์ละ 20 ดอลลาร์ นางเกอร์ทรูดเป็นหญิงม่ายวัย 36 ปี และมีลูกถึง 7 คนที่ต้องเลี้ยงดู เมื่อไหร่ที่พ่อแม่ของซิลเวียจ่ายเงินช้า นางเกอร์ทรูดก็จะทุบตี และทำร้ายเด็กที่ถูกฝากเลี้ยงด้วยวิธีการต่างๆ เท่าที่เธอจะคิดได้ และเวรกรรมทั้งหมดก็ตกเป็นของซิลเวีย นั่นอาจเป็นเพราะว่าซิลเวียเป็นพี่สาวคนโต และเจนนี่ผู้เป็นน้องสาวก็ป่วยเป็นโรคโปลิโอด้วย ซิลเวียตกเป็นเป้าหมายของการถูกทำร้าย เพื่อเป็นที่ระบายอารมณ์ให้นางเกอร์ทรูด สารพัดเหตุผลที่นางเกอร์ทรูดใช้เพื่อทำร้ายซิลเวียกล่าวหาว่าเป็นขี้ขโมย เพราะเธอมีลูกกวาดกินทั้งที่เธอเป็นคนซื้อมา แม้กระทั่งการกินอาหารที่โบสถ์มากไป และการมีแฟนอยู่ในแคลิฟอร์เนีย ซึ่งทำให้ซิลเวียถูกเตะเข้าที่อวัยวะเพศอย่างแรง ความรุนแรงทวีคูณขึ้นเรื่อยๆ มีการใช้ซิลเวียเป็นกระสอบทรายในการฝึกซ้อมยูโด เอาบุหรี่จี้ตามตัวเธอ มีการอาบน้ำร้อนที่ร้อนจัดให้กับซิลเวีย ด้วยเหตุผลว่าเป็นการชำระบาป และขัดถูด้วยน้ำเกลือ จากนั้นก็จับเธอโยนลงไปในห้องใต้ดิน และมีเพียงแค่อาหารและน้ำเป็นบางมื้อ บางครั้งยังถูกจอห์นลูกชายวัย 12 ปีของนางเกอร์ทรูดบังคับให้กินอุจจาระของตัวเองเป็นอาหาร ทั้งยังถูกห้ามไม่ให้ใช้ห้องน้ำโดยเด็ดขาด และยังบังคับให้เธอเปลื้องผ้าและเอาขวดน้ำอัดลมยัดเข้าไปในอวัยวะเพศ ทำให้ซิลเวียเจ็บปวดจนปัสสาวะราด เมื่อนางเกอร์ทรูดเห็นพื้นบ้านของเธอเลอะ ก็โมโหและทุบตีเธออย่างบ้าคลั่ง โดยทุกคนก็ยืนดูอย่างสนุกสนาน ใช่แล้วครับ นอกจากนางเกอร์ทรูดแล้ว ลูกๆของนางเกอร์ทรูดและเด็กเกเรในละแวกบ้าน ก็ร่วมกันรุมทำร้ายเธออีกด้วย ส่วนเจนนี่น้องสาวของซิลเวีย เธอไม่กล้าที่จะช่วยพี่สาวของเธอ เพราะกลัวนางเกอร์ทรูดอีกทั้งยังป่วยเป็นโรคโปลิโอ วันหนึ่งนางเกอร์ทรูดเรียกลูกๆ และเด็กในแก๊งของเธอมาชุมนุม และสั่งริชาร์ดสมุนอีกคนให้ใช้เข็มขนาดใหญ่ลนไฟ และสักประโยคที่แปลว่าฉันเป็นอีตัวและฉันภูมิใจกับมันบนหน้าท้องของซิลเวีย ต่อมานางเกอร์ทรูดบังคับให้ซิลเวียเขียนจดหมายว่าหนีออกจากบ้านเพราะถูกแก๊งวัยรุ่นชายทำร้าย โดยความจริงแล้วเป็นแผนของนางเกอร์ทรูดคือจะจับซิลเวียผูกตาและไปปล่อยในป่ารกร้างห่างไกล เพื่อให้เธอได้ตายอย่างช้าๆ ซิลเวียแอบได้ยินแผนการเธอตัดสินใจใช้แรงที่มีทั้งหมดวิ่งหนี แต่สุดท้ายก็ถูกนางเกอร์ทรูดและเด็กนรกจับไว้ได้ ผมขอเรียกว่าเด็กนรกเลยแล้วกันนะ พวกมันจับเธอโยนลงไปในห้องใต้ดิน พร้อมทุบตีเธออย่างบ้าคลั่ง ในวันที่ 24 ตุลาคม ปีค.ศ. 1965 นางปีศาจเกอร์ทรูดและเหล่าเด็กนรกก็พร้อมอาวุธรุมทำร้ายซิลเวียอีกครั้ง ของแข็งต่างๆถูกประเคนใส่ร่างของซิลเวียอย่างไม่หยุดยั้ง และไม้เบสบอลก็โดนศีรษะของเธออย่างเต็มแรง เธอสลบทันทีไม่มีแม้แต่เสียงร้อง เย็นวันอังคารของวันที่ 26 ตุลาคม ปีค.ศ. 1965 นางเกอร์ทรูดลงมาดูซิลเวียที่ห้องใต้ดิน และพบว่าซิลเวียกำลังจะตาย นางปีศาจกับพรรคพวกก็พยายามยื้อชีวิตเธอไว้ ไม่รู้ว่าด้วยเหตุผลอะไรแต่ไม่สำเร็จ ซิลเวียสิ้นใจในเวลาต่อมา จากนั้นนางเกอร์ทรูดและลูกๆ กลัวความผิดจึงให้เด็กกลุ่มหนึ่งโทรบอกตำรวจ เมื่อตำรวจมาถึงนางปีศาจก็ยื่นจดหมายที่เคยบังคับให้ซิลเวียเขียนให้กับตำรวจ พร้อมบอกกับเจ้าหน้าที่ว่าซิลเวียคิดหนีออกจากบ้าน เพราะถูกแก๊งเด็กวัยรุ่นผู้ชายทำร้าย อีกทั้งซิลเวียยังขายตัวและตั้งท้องอีกด้วย นางเกอร์ทรูดบอกกับตำรวจว่าเธอแค่คอยดูแลเด็กทั้งสอง ตามการว่าจ้างของพ่อแม่เด็ก อีกทั้งยังมีลูกถึง7คน เลยอาจทำให้เธอดูแลเด็กไม่ทั่วถึง เจนนี่น้องสาวของซิลเวียที่เงียบมาตลอด เธอเห็นโอกาสจึงตัดสินใจเด็ดขาด และเดินเข้าไปหานายตำรวจคนหนึ่ง พร้อมกระซิบเบาๆข้างหูว่า พาฉันออกไปจากที่นี่ และฉันจะบอกเรื่องทั้งหมดจริงๆที่เกิดขึ้น เมื่อเจนนี่ขึ้นให้การในชั้นศาล นางเกอร์ทรูดและลูกสาวคนโตถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิต ข้อหาวางแผนฆ่าซิลเวีย ส่วนลูกๆคนอื่นและสมุนอีก2คน โดนข้อหาฆ่าคนตายโดยไม่เจตนา ถูกตัดสินคนละ2ปี ต่อมาในวันที่ 4 ธันวาคม ปีค.ศ. 1985 นางเกอร์ทรูดถูกปล่อยตัวเพราะมีพฤติกรรมที่ดีในเรือนจำ การปล่อยตัวนางปีศาจทำให้มีการประท้วงจากคนในรัฐอินเดียนามากมาย รวมทั้งญาติพี่น้องของซิลเวียเอง อีกทั้งสมาคมต่างๆก็คัดค้านการปล่อยตัวในครั้งนี้แต่ไม่เป็นผล จากนั้นนางปีศาจเกอร์ทรูดก็ย้ายไปไอโอวาพร้อมเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นนาดีน แวน ฟอสแซน และใช้ชีวิตจนถึงวันที่ 16 มิถุนายน ปีค.ศ. 1990 และเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งปอด จากผลการชันสูตรศพของซิลเวีย พบว่าซิลเวียไม่มีร่องรอยถูกข่มขืนแต่อย่างใด แต่สภาพศพพบบาดแผลมากมาย แผลไฟไหม้และช่องคลอดบวมเป่ง เนื้อหนังหลุดลอก ขาดน้ำอาหารอย่างรุนแรง อีกทั้งสมองบวมจากการถูกของแข็งกระแทกอย่างแรง เรื่องราวของซิลเวียได้ถูกนำมาสร้างเป็นหนังในชื่อเรื่อง An american crime 2007 และ The Girls Next Door 2007 ทั้งสองเรื่องถูกฉายในปีเดียวกัน เป็นเค้าโครงเรื่องราวของซิลเวีย ไลเคน แต่ในเรื่อง The Girl Next Door จะมีการปรับเปลี่ยนรายละเอียดรวมถึงชื่อตัวละครไปบ้าง ส่วนตัวผมเองอยากดูเรื่อง An American Crime 2007 เพราะอ่านจากหลายๆบทความเขาว่าเรื่องนี้เนื้อหาใกล้เคียงกับเรื่องจริงมากที่สุดแต่หาดูที่ไหนไม่ได้เลย การทำร้ายซิลเวียไม่ได้เกิดขึ้นเพียงข้ามคืน แต่เกิดขึ้นหลายเดือนมาก เพื่อนบ้านเคยได้ยินเสียงกรีดร้อง พร้อมกับเสียงหัวเราะ แต่ไม่มีใครช่วยเหลือเธอ เพียงเพราะเส้นบางๆระหว่าง ไม่อยากสอดรู้สอดเห็น กับไม่แยแสไม่อยากสนใจ มันคงแย่มากๆเลย ทั้งที่เพื่อนบ้านก็รู้ว่าบ้านของนางเกอร์ทรูดคือแหล่งมั่วสุมของวัยรุ่นเกเรในละแวกนั้น แต่กลับไม่มีใครสนใจเสียงที่ได้ยินบ้างเลย นั่นเป็นเพราะไม่อยากสอดรู้สอดเห็นจริงๆหรือ คดีซิลเวียเป็นคดีประวัติศาสตร์ของรัฐอินเดียนาถึงกับมีนิยามว่า นี่คือคดีอาชญากรรม ทารุณกรรม บุคคลเดียว ที่เลวร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์ของรัฐอินเดียนา แล้วก็จบลงไปแล้วนะครับกับเรื่องราวของซิลเวีย ไลเคน ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมมาจนจบ หากผิดพลาดตรงไหนผมขอกราบอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ วิดีโอต่อไปจะเป็นเรื่องอะไร ฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีครับ